สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้แม่หนูบ้านทุ่งบ่ได้ไปไส อยู่ร้านอยู่บ้าน หาแนวกินพี่น้อง ตอนนี้อยู่หลังบ้าน เดี๋ยวไปหาเก็บผักขี้เหล็กมาอ่อมแลงพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงกว่าแล้ว ไปพี่น้องไปเก็บผักขี้เหล็กกัน ก่อนที่ไปเก็บผักขี้เหล็กพี่น้อง มีบักแตงโมอยู่เคียหนึ่ง บางทีพาไปเบิ่งหน่วยมัน แตงโมหนึ่งเคียเด้ เป็นหน่วยอยู่พี่น้อง เป็นหน่วยอยู่ เป็นหน่วย นี่ นี่เด้หน่วยหนึ่ง นี่เด้หน่วยหนึ่ง นี่เด้พี่น้อง เป็นสองสามหน่วยนี่ล่ะ แม่เคียเดียว อันกล้าใส่กระถางไว้ มันเลยเกิดขึ้นมา นี่เด้หน่วยหนึ่งพี่น้อง เอ้ย มีบักแตงโมเคียหนึ่ง พอได้อ้างพี่อ้างน้อง นี่ นั่นเด้ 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 แตงโมสามลูก มีเคียเดียวพี่น้อง เคียเดียว ไปเก็บผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กอยู่หลังบ้านพี่น้อง ผักขี้เหล็กหลังบ้าน เด้ ผักขี้เหล็กก็ได้ เก็บผักขี้เหล็กไปอ่อม เดี๋ยวยายหนูพามาเฮ็ดคลิปเด็ดพี่น้อง คลิปเด็ดเด็ด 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 อึ๊บ <laughs> คลิปเด็ดเด็ด คลิปเด็ดเด็ด เนี่ย เห็นบ่เพีย คลิปเด็ดเด็ดเพีย เด็ดใด เนี่ย คลิปเด็ดเด็ดพี่น้อง เฮ็ดคลิปแล้วได้กินแลงพร้อมเด้นี่ มาผู้เดียวพี่น้อง มาหลังบ้านผู้เดียว บ่มีผู้ใดถือกล้องให้ ถือเอาเอง ถือกล้องเอาเอง พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่น พุ่น สูงๆ พุ่น เอาถึงบ่ละบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดเอาบาดนี้ สิเฮ็ดจั่งใดเอาพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง ผักขี้เหล็กที่เก็บมาได้ เก็บมาได้ปิดแล้วเรียบร้อย ได้ประมาณนี้ น้ำร้อนก็ค้างแล้ว เดือดบุบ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 แล้ว จะมาทำการต้มบัดนี้พี่น้อง ต้ม เพราะว่าก่อนสิต้มนี่ ใส่ ถ้าบ่อยากให้ผักขี้เหล็กมันมุ่น อยากให้ต้มแล้วมันเป็นใบรวยซ่วย รวยซ่วยอยู่นี่ ไปเอาขี้เถ้า ขี้เถ้าถ่านเฮาที่อยู่นำเตาน่ะ มาใส่ อันนี้ร่อนแล้วนี่ ร่อนให้เป็นผงละเอียดแล้วนี่ นี่ ใส่ ถ้าผู้ใดอยากให้มันมุ่น บ่อยากให้มันเป็นใบ อยากให้มันมุ่นๆ ก็บ่ต้องใส่ คันผู้ใดอยากให้มันเป็นใบซ่วยรวยอยู่ก็ใส่ ใส่ประมาณนี้พี่น้อง ประมาณนี้หรือ นี่ล่ะ หลังจากใส่แล้ว เราก็ใส่ผักขี้เหล็กลงไปเลยพี่น้อง เวลาต้มสุกแล้วมันสิเป็นใบอยู่ มันจะบ่มุ่น เวลาต้มสุกแล้วเราจะแกง เราก็ล้างดีๆ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งตอนมันสุกพี่น้องว่ามันจะเป็นจั่งใด ต้มผักขี้เหล็กสุกแล้วพี่น้อง เห็นบ่นี่มันบ่เปื่อย นี่ล้างแล้วเรียบร้อย ต้มแล้วก็มาล้าง ที่เราใส่อันขี้เถ้าไฟไปนะพี่น้อง เฮ็ดบ่ให้ผักขี้เหล็กเปื่อยนี่แหละ ต้มแล้วพร้อมแกงแล้ว พร้อมแกงแล้วพี่น้อง ต้มแล้วแล้วก็มาล้างดีๆ ตอนนี้พร้อมแกงแล้ว เอาไปใส่ละไฟ หม้อเดือดแล้วเอาดูกหมูลงก่อนพี่น้อง ใส่หอมหัวแดงลงไปจ้ะ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน อ่อมผักขี้เหล็กสุกแล้ว มาเด้อ มาเด้อ อ่อมผักขี้เหล็กสุกแล้วเด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันเด้อ